สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care จะขอแนะนำรถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น สมาร์ท ค่ะ ประโยชน์ของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า นั่นก็คือช่วยให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน สามารถเดินทางได้สะดวกมากขึ้น เช่น ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า หรือไปต่างจังหวัด ก็จะช่วยให้การเดินทางนั้นมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า นั่นก็คือช่วยให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยมีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น เช่น ไปสวนสาธารณะกับครอบครัว ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดี และมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำคุณสมบัติต่างๆของรถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น สมาร์ท ค่ะ โดยเริ่มต้นจากตัวควบคุมหรือจอยสติ๊ก สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ เพียงกดปุ่มเปิดเครื่อง โยกคันโยกไปตามทิศทางที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ความเร็วสามารถปรับได้ ห้า ระดับ เพียงกดปุ่มเพิ่มหรือลด ความเร็วระดับที่หนึ่ง จะมีความเร็วพอกับคนเดิน จึงไม่ต้องกังวลว่าตัวรถจะเคลื่อนที่เร็วเกินไป เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนชรา นอกจากนี้ยังมีปุ่มแตรสำหรับการใช้งานด้วยค่ะ ในส่วนของกำลังมอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำงานแยกสองข้าง ซ้ายและขวา จึงสามารถหมุนตัวรถอยู่กับที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่ต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆ และยังสามารถขึ้นลงทางลาดชันต่างระดับได้สบาย แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าและทางขรุขระ ตัวล้อหลังมีขนาด สิบหก นิ้ว เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่แคบๆ เช่นในบ้านหรือสถานที่ต่างๆ มาพร้อมฝาครอบบังโคลน กันโคลน กันน้ำกระเด็น กรณีใช้งานในพื้นที่เฉอะแฉะ รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น สมาร์ท สามารถทำงานได้สองแบบค่ะ หนึ่ง แบบระบบไฟฟ้า และ สอง แบบผู้ช่วยเข็น หมุนดุมให้ลงล็อกเพื่อใช้งานระบบไฟฟ้า และดึงดุมหมุนออกจากตำแหน่ง เพื่อใช้งานแบบผู้ช่วยเข็น มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติ หลังจากปล่อยมือจากจอยสติ๊ก รถจะไม่ลื่นไหล เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน และการขึ้นลงรถวีลแชร์ค่ะ ผู้ใช้งานสามารถขึ้นลงรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้าได้สองวิธี หนึ่ง ทางด้านหน้า ที่วางขาสามารถยกหรือถอด ทำให้ขึ้นลงได้สะดวก สอง ที่วางแขนทั้งสองข้างสามารถยกขึ้นได้ โดยผู้ใช้งานสไลด์ตัวจากเตียงหรือเก้าอี้เพื่อขึ้นลงรถได้เช่นกันค่ะ และตัวรถยังมีเข็มขัดนิรภัย เบรกมือล็อกล้อกันรถไหล ล้อกันรถหงาย เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยอีกด้วย ตัวรถทนต่อแรงกระแทก เพราะโครงสร้างผลิตจากคาร์บอนสตีล เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม นอกจากนี้ตัวเบาะรองนั่งและพนักพิง ยังหุ้มด้วยเส้นใยไนลอนทอเป็นตาข่าย จึงระบายความชื้นได้ดี พิเศษด้วยเบาะรองนั่งหนา มีความนุ่ม จึงนั่งได้สบาย รถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่นสมาร์ท สามารถพกพาใส่ท้ายรถไปใช้งานนอกสถานที่ โดยสามารถวิ่งได้ระยะทาง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง การประกอบรถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้า รุ่นสมาร์ท สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยกพนักพิงขึ้น กางรถออก และกดลงจนสุด สอง ใส่เบาะรองนั่งและพนักพิง ซึ่งถอดซักได้ สาม ประกอบจอยสติ๊ก เฉพาะในกรณีที่นำรถวีลแชร์ไฟฟ้าออกจากกล่องครั้งแรกเท่านั้น สี่ ใส่ที่วางขา ห้า ใส่ผ้าคาดรองน่อง และ หก ใส่แบตเตอรี่ สุดท้ายเปิดจอยสติ๊กก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการใช้งานรถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น Smart ที่สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวก ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ